สวัสดีค่ะหวานเล่นแน่
สมชายคาร์เซ็นเตอร์รถไม่ดีที่นี่ไม่ขายวันนี้นะคะ
รถไม่ดีที่นี่ไม่ขาย
เรามีโปรโมชั่นมาให้สำหรับลูกค้านะคะ ที่หารถแต่งรถซิ่งรถใช้งานผ่อนไม่เกิน
5,000 บาท
ใครที่อยากได้นะคะ วันนี้มาเลย คันแรกที่เราเอามานะคะ ของเนเน่ก่อนเลยนะกันน้องหวานจ๋า
จ้า
คันนี้นะคะ Isuzu D-Max เครื่องยนต์ 1.9 นะคะ 1-12 เดือนแรกค่ะ ผ่อนแค่ 3,700 บาทเท่านั้นค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ ผ่อนแค่ 8,400 บาทแค่นั้นเอง และคันนี้นะคะ ของแต่งมีมาให้แล้วมูลค่า 120,000 บาท อยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยค่ะ ข้อขึ้นให้ใหม่ค่ะเพลาลอยวางให้ใหม่นะจ๊ะ มาคู่กับยางมิชลิน XCD2 ค่ะ ใช้บรรทุกได้เลยหนักๆนะจ๊ะ และคันนี้ลงเล่มจดทะเบียนให้แล้วเรียบร้อยพร้อมใช้งาน และคันของน้องหวานล่ะคะ
คันของน้องหวานนะคะเป็น Toyota Revo เครื่อง 2.8 ค่ะคันนี้นะคะเป็นรถปี 2020 เลยผ่อนไม่เกิน 4,500 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับ 1-12 เดือนแรกและเดือนที่ 13 นะคะผ่อนเดือนละประมาณ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะคันนี้นะไม่ต่างจากเน่ๆเลยฝากระโปรงแคปร่าสวยๆแบบนี้ยางเปลี่ยนใหม่ด้านหลังเป็นยางมิชลินเลยเป็นยางสำหรับบรรทุกค่ะคอกเพลาลอยพร้อมบรรทุกมากๆค่ะลูกค้าค่ะชุดแต่งมูลค่ามากกว่า 120,000 บาทเท่ากันค่ะลงเล่มจดทะเบียนเรียบร้อยแล้วนะคะ
ทั้งหมดที่เราเอามาวันนี้นะคะ ผ่อนปีแรกไม่เกิน
5,000 บาทเท่านั้นค่ะ
และบรรทุกสูงสุดได้ถึง
5 ตัน
5 ตัน เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่หารถใช้งานอยู่ ต้องรีบมาให้ไว สามารถโทรหาเราสองคนได้เลยค่ะที่เบอร์
061-478-6595 ค่ะ
0926515436 ถ้าใครไม่สะดวกโทร สามารถติดต่อเราช่องทาง
เพจร้านนะคะ Facebook เนาะรถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์อรัญจ้า
และการออกรถกับเรานะคะ ง่ายมากๆค่ะ ลูกค้าจ๋าเพียงแค่มีเอกสาร
บัตรประชาชน1ใบสามารถจัดไฟแนนซ์รู้ผลเครดิตภายใน 5 นาทีและอีก 3 วันนะคะลูกค้าได้รับรถแน่นอนค่ะ
อนุมัติง่าย อนุมัติไว ใครอยากได้ต้องรีบติดต่อมาค่ะน้องหวานจ๋า
แมนจ้าและที่สำคัญนะคะจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีถึงหน้าบ้านส่งรถให้ฟรีถึงหน้าบ้านกันเลยค่ะ
อยากได้ต้องรีบโทรมา โปรโมชั่นถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้น วันนี้เนเน่และน้องหวานขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีจ้า